นี่แหละมนุษย์เฮาพี่น้อง เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ บ่ว่าสิเป็นครูบาอาจารย์ บ่ว่าสิเป็นพระครูหรือญาติโยมนะคะ สาธุชนทุกท่านนะคะ โล่งวางเนาะพี่น้องนะคะ เข้ามาร่วมงานของพระครูเนาะ เพื่อเฮาสิได้บุญกุศลไปนำกันเนาะนะคะ <coughs> แล้วก็ให้หลวงปู่ไปสู่ภูมิที่ดีเด้อ สาธุเนาะ เพิ่นก็สิค่อยเอาไปเนาะ ค่อยๆ เคลื่อนไป เมื่อกี้ก็เพิ่นก็จูงแล้วสามรอบนะคะ เป็นธรรมเนียมของชาวบ้านเรา แต่ว่ายายหอมไม่ถ่ายตอนที่พระครูจูงรอบเนาะ รอบโบสถ์สามรอบนะคะ คือมันมีเสียงธรณีเนาะ ธรณีกรรแสงนั่นแหละพี่น้องนะคะ เคยถ่ายแล้วเมื่อ 2 วันที่แล้วของคุณยายที่อายุ 83 ปีเนาะ แต่มันติดลิขสิทธิ์นะคะ ก็เลยใช้วิธีถ่ายตอนที่เสียงเพลงจบสิ้นลงเนาะนะคะ ก็จะมีญาติโยมนะคะ อุบาสกอุบาสิกานะคะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นหลวงปู่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในวัดเนาะนะคะ พระครูนะคะ เพิ่นมรณภาพเนาะนะคะ เฮาก็มาไว้อาลัยเพิ่นเนาะพี่น้องนะคะ <coughs> แบบให้เพิ่นเนาะนะคะ ก็ขอให้ได้รับผลกุศลเนาะ มาส่งคนที่เสียชีวิตขึ้นสวรรค์นะคะ ถือว่าได้บุญหลายนะคะ ก็อาจจะเป็นการ <coughs> ลงคลิปเล็กๆ น้อยๆ เนาะนะคะ เพื่อว่าเฮาสิได้ไว้อาลัยเนาะ ให้เพิ่นไปสู่สุคติ แล้วก็ภพภูมิที่ดีนะคะ ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นฟ้าเนาะ เพิ่นมรณะคาผ้าเหลืองเนาะพี่น้องนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ